สวัสดีครับพบกับผมจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับวันนี้ ก็มาดูอาหารไก่นะครับที่เป็นอาหารไก่แบบประหยัดต้นทุนนะครับ ที่ผมไปเอามานี่ครับ ก็จะเป็นพวกเศษอาหารชาบูนะครับนี่ครับผมก็ได้มา 4-5 ถัง 2 ถัง จะ มี2 ถังนี่เป็นน้ำนะครับต้องทิ้งนะครับใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับดูสิครับเศษอาหารนะครับข้าวเต็ม2 ถังเลยนี่ครับนี่ครับ เต็ม2 ถังเลยที่ได้มาก็เป็นผักนะครับดูครับ เป็นพวกผักบุ้งแล้วก็ผักกะหล่ำนะครับผักบุ้งผักกะหล่ำ นี่ครับ <laughs> เป็นรถขนอาหารสัตว์นะครับของผมนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นกากมะพร้าวนะครับวันละ5 กิโลก็พอนะครับอยู่ได้นะครับวันละ5 กิโลนี่ครับ กากมะพร้าววันละ5 กิโล นี่ครับแล้วเรามาดูจุดกันนะครับนี่ครับก็ เป็นที่ผสม อาหารไก่นะครับก็เป็นกระบะปูนนะครับเก่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ หน้าร้อนนะครับไก่ออกเยอะจริงๆเลยนะครับดูสิครับลูกไก่ที่ว่า <coughs> เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ ก็ใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวจะจับ แยกแล้วนะครับเพราะว่าเขาจะมากวนหนูผมนะครับนี่ครับหนูก็เพิ่งลงไปนะครับ นี่ครับเป็นมาตรฐานแล้วนะครับเพิ่งลงไปนะครับแต่วันนี้เรามาทำคลิปเกี่ยวกับอาหารลดต้นทุนนะครับของ ไก่นะครับไก่พื้นบ้านก็ได้ไก่ชนก็ได้เนี่ยครับก็จะมีเศษอาหารชาบูนะครับเศษอาหารชาบูกากมะพร้าวแล้วก็ลำนะครับลำจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ถังสีเหลืองๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่เข้ามาชอบการเลี้ยงไก่แบบสไตล์ของจักรกินเที่ยวทำเกษตรก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับก็เป็นแนวทางอีกหนึ่งทางเลือกนะครับอาหาร ประหยัดต้นทุนนะครับเป็นเศษอาหารจากร้านชาบูนะครับเดี๋ยวผมจะเทที่นี่แหละแล้วก็ผสมนะครับผสมให้ดูนะครับแล้วก็ไปเลี้ยงไก่ทางฝั่งทางนู้นนะครับทางฝั่งทางนู้นคอกมะนาวนะครับ สักหนึ่งคอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยว <coughs> จะให้ดูนะครับว่ามันจะกินดีไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตเทก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ อาหารที่ได้มาจากร้านชาบูนะครับเทไปเลยครับ นี่ครับเศษอาหารก็จะเป็นพวก เนื้อหมู พวกกุ้งพวกปลานะครับนี่ครับ อันนี้ นี่ครับ มาดูกล้องใกล้ๆนี่ครับ เศษอาหารก็จะเป็นพวก กุ้งหอยนะครับมีกุ้งมีหอยมีปลามีหมูนะครับนี่นะครับ ก็เป็นโปรตีนอย่างดีเลยนะครับสำหรับ ไก่แล้วก็มีข้าวนะครับตัวนี้ เราจะ เอาไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะครับเอากระดูกออกก่อนนะครับในสูตรของผมนะครับ เอากระดูกเพื่อไปไว้ไม่ให้มันรกจะให้มันอยู่ฝั่งนึงนะครับ เดี๋ยวยึดไปก่อนยึดไปก่อน นี่ครับเศษอาหารนะครับเน้นๆเลยนะครับก็จะมีพวกลูกชิ้นนะครับ พวกผักต้มพวกอะไรเนี่ยครับเห็นไหมครับกุ้งตัวใหญ่เลยอย่างนี้นะครับเป็นอาหารไก่อย่างดีเลยนะครับนี่ครับ ของพวกนี้ครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นพวกหมูนะครับ ก็เป็นโปรตีนอย่างดีเลยนะครับ สูตรอาหารประหยัดต้นทุนในสไตล์ของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับนี่ครับไก่เต็มเลยครับนี่ครับ อันนี้ตักทิ้งนะครับน้ำ เป็นก็เรียกอะไร มันมีความเผ็ดอยู่นะครับมีความเผ็ดอยู่ตักทิ้งนะครับ ใครที่ไป เอาสูตรผมไปเลียนแบบก็ได้นะครับ ไม่ให้มันเผ็ดมากนะครับ ก็ ส่วนผสมของเราต่อไปนะครับ ก็ เนี่ยครับ ก็มีกากถั่วเหลืองนะครับมาใกล้ๆนี่ครับกากถั่วเหลืองจาก ร้าน ทำน้ำเต้าหู้นะครับนี่ก็ผสมลงไปเลยครับเทลงไปนะฮะ มันก็จะมีข้าวพวกเศษอาหารต่างๆนะครับ แล้วก็กากมะพร้าวนะครับ นี่ครับเบ็ดเสร็จก็5 โลนะครับชุดนี้นะครับกากมะพร้าวถั่วเหลือง5 โล แล้วก็ ลำอีก1ถังนะครับนี่ครับลำ1ถังนะครับเป็นลำ กลางๆนะครับก็จะมีปลายแล้วก็ลำ แล้วก็จะมีปลายข้าวนะครับแค่นี้พอนะครับไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มอีกนะครับ เจ็บ ให้คลิปมันยาว <coughs> สูตรของเราก็จะแบบเปียกๆนิดนึงนะครับผสมพอหมาดๆนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการผสมนะครับ พอเปียกๆหมาดๆนิดนึงนะครับแล้วก็ เป็นอาหารง่ายๆนะครับในสไตล์ของจักรกินเที่ยวทางเกษตรดูลูกไก่สิครับที่เลี้ยงนะครับดูสิครับนี่ครับ พวกลูกไก่พวกไก่ นั่น ถ่ายที่เมื่อกี้ พอก่อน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  อ้าวนี่ครับผสมให้เข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนี่ครับ เหมือนผสมปูนนะครับง่ายๆเลยครับนี่ครับเลี้ยงไก่ได้ประมาณ หลายสิบตัวแบบสบายๆนะครับ อาหารชาบูก็ได้มาฟรีนะครับ เศษอาหารได้มาฟรีแต่ซื้อ กากมะพร้าววันละ5 กิโลก็ วันละ10 บาทนะครับ อันนี้อยู่ที่300 บาทนะ ค่ากากมะพร้าวต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวถ่ายติดอยู่นะ นี่ครับ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน นี่ครับก็ตักแบ่งนะครับ4ถังนะครับฝั่งนี้จะ3ถังฝั่งข้างนู้นก็จะถังหนึ่งนะครับ ก็ นี่ครับมาใกล้ๆมา ก็นี่ครับก็จะเห็นได้นะครับแบ่งเป็น4ถังนะครับในการขุนไก่นะครับ หลายสิบตัวนะครับนี่ครับมาดูครับนี่ ก็จะมีกุ้ง มีกุ้งมีพวกข้าวโพดมีพวกหมูพวกปลาเนี่ยครับนี่ครับ ผสมเสร็จแล้วก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับไก่กินได้ประโยชน์ดีนะครับ กากมะพร้าวข้าวแล้วก็เศษอาหารทั่วไปนะครับ ผสมน้ำอีกหนึ่งถังนะครับนี่ครับ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปคุณทางนู้น นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งคอกนะครับในสวนมะนาวนะครับมาก็มา นี่ครับ ไม่ยากนะครับวันละหนึ่งเวลานะครับในสไตล์ของจักรกินเที่ยวทำเกษตรนะครับเทอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเช้าเดียวนะครับจบเลยนะครับเช้าเดียวก็ประมาณนี้ครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ กินง่ายๆเลยนะครับเช้าเดียวนะครับเลี้ยงไก่ใน สวนมะนาวของผมนี่นะครับนี่ครับก็อยู่กันประมาณนี้ตัวนี้เป็นสายเลือดไก่ชนนะครับเอาถุงผักมาสองถุง ผักบุ้งถุงหนึ่งแล้วก็กระหล่ำถุงหนึ่งนี่ครับ ก็เป็นพื้นที่โซนเลี้ยงไก่อีกหนึ่งโซนนะครับทางฝั่งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทางฝั่งนู้นเราจะรีวิวกันอีกทีนึงนะครับทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ ตรงนี้ก็เป็นที่ให้น้ำนะครับสองโถนะครับ ไข่เยอะนะครับช่วงนี้นะครับนี่ครับ ก็อยู่กันแบบธรรมชาติในป่ามะนาวนะครับนี่ครับผักที่ได้มาก็เทอย่างนี้นะครับเขากินไม่กินกินเหลือก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับ เพราะเราก็ได้มาฟรีเนาะ นี่ครับใครที่เข้ามาชอบก็ แชร์ให้เป็นประสบการณ์กันได้นะครับนี่ครับ <coughs> นี่
คือตรงไหน
นี่ตรง นี่ครับก็ผักก็เทไปแล้วนะครับแบ่งกันสองฝั่งนะครับอย่างละสองถุงนะแล้วนี่ครับเป็นปลายข้าวนะครับตัวนี้เราใช้เสริมนะครับ <coughs> เสริมอีกหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยดำน้ำยางพาราเนี่ยครับ ก็มาเสริมแค่นี้พอนะครับวันหนึ่งนะครับให้ไปอย่างนี้เลยครับง่ายๆนะครับ นี่ครับหว่านไปแล้วครับง่ายๆเลยนะครับ